เอาเลยครับ ตอนนี้เกม Dead by daylight moblie กันด้วยนะครับ ก็วันนี้เราเล่นตัวละคร The Trickster นะครับ ก็หลังจากอัพ patch ใหม่มาเนี่ย Trickster ก็ได้มีการ buff นะครับ โดยปรับมีดจาก หกสิบ เหลือ สี่สิบสี่ นะครับ แต่แลกกับการที่สามารถปาคนให้เจ็บ หนึ่ง ครั้งเนี่ยจาก แปด ทีเหลือ หก ทีได้เลยนะ ก็ถือว่าเร็วขึ้นในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถึงอย่างนั้นเนี่ย Trickster ก็ยังมี bug เดิมที่ยังไม่แก้นะครับ ก็คือ bug ปามีดโดนแต่ว่าไม่ขึ้นมาโดนนะ ก็เลยทำให้ Trickster อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นอยู่ดีนะครับใน patch ปัจจุบันนะ คือขนาดปาคนล้มเร็วขนาดนี้อ่ะ rune ยังพังแล้วอ่ะ โอ้โห โคตรเวอร์เลย rune นี่มัน perk ขยะจริงๆเลยนะ ถ้ามีอย่างอื่นใส่ก็หาอย่างอื่นใส่นะฮะ อย่าหาใส่ rune เลย พอดีวันนี้ไม่มีก็เลยต้องใส่ rune ไปนะ มีคนนะตรงนี้ ปาไปครับ ปาปาโดนนะ ติดรัวๆติดรัวๆจะเจ็บแล้วจะเจ็บแล้ว ปาไปครับ รอบนี้มัน safe zone นิดๆนั่นน่ะ เอ้าวิ่งฉีกอย่างนี้ก็โดนสิ เอ้าอะไรเนี่ย เน็ตใครเนี่ย เน็ตผมหรือเน็ตเขาเนี่ย ตีก็ได้ เอ้าโอ้โห warp โอ้โห อะไรเนี่ย อ๋อชนกำแพงอีกแล้วชนกำแพงอีกแล้ว ผมว่าเน็ตเขานะ ไม่ใช่เน็ตผม เพราะว่าถ้าเน็ตผมเนี่ย ping ผมต้องขึ้นด้วยนะ แต่นี้ ping ผมปกติเลย แขวนเครื่องเสร็จไปแล้วนะครับ เครื่องหนึ่งก็ถือว่าปกตินะ อันเนี้ยเครื่องแรกมันติดไว้ปกติอยู่แล้วนะครับ โอ้ยแหลกแหลกแหลก อ้าว มันเนียนอยู่นี่นี่เองก็ค้อนไปเลย กระบองสิไม่ใช่ค้อน แต่มีดผมหมดอะ ต้องเดินตามเหรอ ลากไปเล่นที่มีมีดหน่อย อ้าวสวย ลากไปเล่นตรงนี้ผมก็มีเติมมีดนะ แต่ว่าไม่น่าต้องใช้หรอกเดินเลย ไม่มีตายยาก โอเค แขวนไปเลยครับ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่ามีดตัวเนี้ยปาไม่บักนะ สี่สิบสี่ มีดแบบแทบจะ confirm ล้มคนหนึ่งอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งใส่เปิดตู้ไว้ด้วยนะถ้างั้นอ่ะ แต่พอแบบมันปาแล้วมันยัง bug อยู่บางทีแบบ เจ็บทีนึงอาจจะต้องปาเป็นสิบทีเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ใส่เปิดตู้ไวมาคุ้มกว่านะ โอ้โห โยกโยกอย่าโยกเยอะอย่าโยกเพื่อนตายยาก ดูดีท่านผู้ชม ยังไงก็เกินหกผมบอกเลย ยังไงก็เกินหกเมื่อกี้ เห็นปะผมบอกแล้วเนี่ย อันนี้ล้มเร็ว คือมันอยากจะปาเยอะก็แบบถ้าไปปาเยอะตรงแบบคนจู้เก่งๆแล้วแบบ จุดที่มันแบบเป็น safe zone เนี้ยเราก็ซวยไปนะ โดนวนนานปกติเป็นเท่าตัวเลยอะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบบางจังหวะที่มันแบบมันไม่ได้ปา bug หกมีดทีเนี้ยก็เก่งอยู่นะตัวเนี้ย แล้วก็ ulti ก็จะบางๆจอหน่อยนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาน้อย บางจอ vision มองไม่เห็นนะ ปกติมันไม่บางขนาดนี้ รอยเท้านะครับท่านผู้ชม โอเคเห็นตัวแล้วนะ ก็ปาไปเลยปาไปเลยชิงโดนนะแบบนี้ ยังไง อ่าหลบเข้าซอกนี้อย่างนี้ผมว่าบอดชัวร์นะ อย่างนี้ผมก็ปาไปเลย ชิงรัวๆครับ เรียบร้อย แขวนฟรีสปอร์ต อืมมีขีดขึ้นใครครับเนี่ยโอ้โหเดเอาไว้ ปลาปลาเฮ้ย เอา ปลาปลาปลาไปอ๋อหยุดเดินเฉยอะไรเนี่ย อ๋อโอ้โหอยู่ๆเดินเดินหยุดหยุดอันนี้บอทแน่เลยผมว่า เดินเดินหยุดหยุดเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ฟาดไปแล้วละกันรอบที่แล้วเห็นโยกเยอะอยู่ก็เดินเดินหยุดหยุดนะ เอามีแทงหลังเฉยงั้นไอ้นี่น่าจะคนแล้วไม่น่าใช่บอท โอ้โหแล้วจู๊อย่างนี้ใครจะไปเดาถูกครับเนี่ย อ๋อ เดินเข้าตู้เฉย ก็ดึงออกมาเลยไม่รู้ด้วยหรอกว่าเข้าตู้ทำไมเหมือนกัน เดินมาเติมมีดครับตัวนี้นี่คือแบบสี่สิบสี่มีดล้มคนหนึ่งก็ต้องเติมมีดตลอดนะเพราะถ้าไม่ถึงสี่สิบสี่เนี่ยไม่น่าปาล้มได้นะผมบอกเลย แล้วนี่มาย่ออะไรอยู่แถวนี้ครับเนี่ย ก็ปาดิปารัวๆปารัวๆอ่ายืนรอพับไม้ เวลาเจอ Trickster ไม่ว่ายังไงก็ตามอย่าหายืนรอพับไม้กับโดดหน้าต่างนะเป็นไปได้หารอบบนหลบมุมอะไรพวกนี้นะโดดหน้าต่างกับพับไม้แบบ stack มีดมันจะขึ้นไวมากแทบทำให้เราเจ็บเลยอะ เครื่องนี้ปั่นได้เยอะเลยนะ กระทืบเครื่องก่อนครับ น่าจะมีคนอยู่แถวนี้แหละผมว่า แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเนียนอยู่ตรงไหนขี้เกียจหาด้วย ผมอยากใช้ ulti ว่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอา ulti ไปโซนนิดนึงนะเผื่อแบบเขามาช่วยไงจะได้กด ulti ไล่ปลาพอดีเลย ไม่มีนะ มีไหม โอเคไม่มี แขวนดีกว่าครับ ulti หมดแล้วนะเสียเวลาเปล่าๆจริงๆถ้าเกิดเล่นเอาชนะก็เฝ้าจนคนนั้นตายไปเลยก็ได้นะแต่ว่า เล่นอย่างนี้ก็ให้เขาช่วยเอาแต้มแล้วกันครับ นี่ไงผมว่าแล้วว่าต้องมีคนปั่นเขาเนียนอยู่จริงๆด้วย ผมบอกเลยว่าบ้านเล็ก patch ปัจจุบันเล่นกับ Trickster ค่อนข้างยากนะเพราะว่าปัจจุบันมันเดินไวแล้วอะ ไม่เหมือน patch ที่แล้วที่มันแบบถือมีดแล้วเดินค่อนข้างช้านะครับ เดินตามมาก่อนนะแล้วค่อยยกปลาตรงมุมเหมือนกับเล่นกระต่ายเลย ปลาไปครับ ก็โดนเรื่อยๆอ่ะจนกว่าเจ็บอ่ะโดดมางี้ก็สวยดิปลาฟรี add-on อันล่างนะเวลาปลาใกล้เต็ม stack อะ ที่เวลาเป็นกรอบแดงเราจะเห็นออร่าเขานะ มันเอาไว้แบบเวลาแบบการเขาฉีกหรือแบบอะไรพวกนี้เราจะรู้หมดเลยอะ ซึ่งดีมากๆเลยนะ แล้วก็อันบนเป็นมีดชิ่งนะครับเล่นมาตั้งนานแล้วลืมอธิบายนะ จริงๆก็เห็นแล้วแหละว่ามันคือมีดชิ่ง มีดผมหมดแล้วละสิแล้วก็ไม่มีที่เติมมีดด้วยแถวเนี้ย หลอกไฟมาครับ อ่าเรียบร้อยมีคนหลงไฟนะโดดใช้ต่างหากโดนตีฟรีๆเลย เขาเหลือคนคนเดียวแล้วผมจะไม่แบกคนนี้นะเดี๋ยวไปหาอีกคนก่อน เขาไม่มาช่วยเพื่อนสักทีอ่ะแล้วผมเจอหลุมแล้วเดี๋ยวผมแขวนคนนี้เลยแล้วกันครับเพราะว่าผมมี perk ขวานะครับก็คือ perk นี้ปรับมาใหม่พร้อม Trickster เลยนะครับก็คือเวลามีคนแตะประตูเนี่ยมันถึงจะเริ่มนับเวลากั้นประตูนะครับแล้วมันก็จะแจ้งเตือนเราด้วยนะว่าคนแตะประตูไหนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเลยเราก็เดินโซนประตูเหมือนปกติครับ เหมือนเราเล่นปกติเลยเดินกลับไปกลับมาแต่เดี๋ยวมีคนแตะประตูเนี่ยมันจะแจ้งเตือนเลยนะว่าแตะฝั่งไหนแล้วก็จะมีที่กั้นขึ้นมากั้นอีกนะ โอเค นั่นไงนะ อยู่ๆมีสัญลักษณ์ประตูขึ้นมานะครับ ก็คือเคสเนี่ยไปแตะประตูฝั่งนู้นแล้วนะครับ แล้วก็นับเวลานะ เห็นทางขวาอยู่ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ กั้นประตูอยู่นะครับ อุ้ยแหลก นี่ไงเห็นปะมีที่กั้นขึ้นมานะ เขาเปิดไม่ได้ ก็คือเขาเพิ่งแตะเมื่อกี้แหละ อู้แหลกเนี่ย อะไรวะเนี่ย ก็คือผมว่าเขาอยู่แถวนี้แหละ ยังไงเขาไม่ได้ไปไหนครับ เพราะว่ารอยเท้าก็ไม่มีด้วยนะ เท่ากับเขาไม่ได้วิ่ง เขาต้องย่อออกไปนะ เดินหาครับ confirm นะว่าเขาอยู่แถวนี้แน่นอนอะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขาอยู่ไหนนะ เขาย่อเนียนมากเลย แล้วพื้นแดงๆอีกมองยากยาก ไม่น่าอยู่ในตู้หรอกผมว่า ทำเป็นจะเดินออกไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเดินกลับมา อ่า เรียบร้อยครับ เห็นปะผมบอกแล้วว่าไงเขาก็อยู่แถวนี้ เราเห็นแล้วเพื่อน ไม่ต้องมานั่งเนียน จะจุกยังไงล่ะเพื่อน ยังไงนายก็ตายอยู่ดี เพราะนายไม่มีทางเปิดประตูทัน ปาไปครับ ปาไป ปาไป อ่า เรียบร้อย เกินหกมีดอีกแล้ว ผมว่า ก็เอาไปโมลิที่โล่งๆหน่อยแล้วกันครับ ไหนๆก็เอาโมลิมาแล้วนะ ตานี้ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
아, 감사합니다.